ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ Infinix Note 30 Series ครับ เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่คนให้ความสนใจเยอะมากๆ แล้วก็ขายดีมากๆของทางแบรนด์ Infinix เลยนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าราคาที่เปิดตัวมาสเปคที่ได้มาเนี่ยต้องยอมรับเลยนะครับว่าโหดแล้วก็จัดเต็มมากๆเลยนะครับ ด้านนี้จะเป็นตัวที่รองรับ 4G ด้านนี้จะเป็นตัวที่รองรับ 5G นะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมาเปรียบเทียบสเปคกันนะครับว่าทั้ง 2 รุ่นมีอะไรต่างกันยังไงบ้างนะครับ เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยเพื่อนๆหลายๆคนก็ทักมาเนาะเฮ้ยพี่อยากรู้ว่ามันต่างกันยังไงบ้าง ผมมีงบแค่ตัว 4G หรือว่าจะอัพตังค์เพิ่มมาเป็นตัว 5G ดี โอเค เดี๋ยวผมจะเล่าสเปคให้ฟังในคลิปนี้นะครับ ขออนุญาตแจ้งราคาก่อนแล้วกันนะครับ Infinix Note 30 ที่เป็นตัวเริ่มต้นหรือว่าตัวที่รองรับ 4G นะครับเพื่อนๆจะวางจำหน่ายด้วยกัน 2 รุ่น จะมีตัว RAM 8 ROM 128 ราคาจะขายอยู่ที่ 5,999 บาทครับ RAM 8 ROM 256 GB ราคาจะขายอยู่ที่ 6,599 บาทครับผมแล้วก็ตัว Infinix Note 30 5G นะครับผมตัว RAM 8 ROM 128 เนี่ยราคาจะขายอยู่ที่ 7,499 บาท แล้วก็ตัว RAM 8 ROM 256 GB ราคาจะขายอยู่ที่ 7,999 บาทครับ ถ้าเป็นตัว8/128 เนี่ยราคาจะต่างกันอยู่ที่ 1,500 บาท ถ้าเป็นตัว8/256 เนี่ยราคาจะต่างกันอยู่ที่ 1,400 บาทนะครับผม ถ้าถามว่ามันเยอะไหมก็เยอะมากๆเลยนะ ถ้าเป็นตัวผมเนี่ยโอ้โหใช้ได้แบบทั้งอาทิตย์เลยนะครับเงิน 1,400 1,500 เนี่ยก็เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเนาะก็ตัวนี้นะครับดีไซน์ตัวเครื่องแน่นอนครับถ้ามองผ่านๆเนี่ยดีไซน์ตัวเครื่องจะแบบโอ้โหใกล้เคียงกันเลยนะครับเพื่อนๆโมดูลกล้องเอ่ยตัวขอบเครื่องตำแหน่งของตัวปุ่มพอร์ตต่างๆเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับผมแต่ว่ามันจะมีความต่างกันครับตรงโมดูลกล้องครับเพื่อนๆเพื่อนๆสังเกตเห็นอะไรไหมเอ่ยทั้งคู่นะครับได้กล้องหลังมาเป็นกล้องหลัง3เลนเหมือนกันนะครับแต่ว่าการจัดวางตำแหน่งของตัวเลนกล้องเนี่ยจะต่างกันเนาะถ้าเป็นตัว 4G ตรงที่เป็นเงาๆเนี่ยเขาก็จะมีลวดลายลูกเล่นนะครับจะเหมือนเม็ดพิกเซลนะครับเพื่อนๆนะจะประมาณนี้เนาะแล้วก็ตรงเลนกล้องนะครับก็ 1 2 3 แล้วก็แฟลช LED ครับถ้าเป็นตัวที่รองรับ 5G ตรงนี้นะครับ 1 แล้วก็ 2 3 ถ้า 2 3 เนี่ยจะอยู่ในที่เดียวกันนะครับแล้วตรงนี้เป็นแฟลช LED แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะทำเป็นเหมือนตัวหลอกขึ้นมาครับแต่ว่าทั้งคู่นะครับก็จะมีความต่างกันด้วยในเรื่องความละเอียดของตัวกล้องเนาะถ้าเป็นตัว 4G เนี่ยก็จะได้เต็มที่มาที่ 64 ล้าน ถ้าตัว 5G เนี่ยจะได้เต็มที่มาที่ 108 ล้านนะครับเพื่อนๆนี่คือความต่างของเขานะครับฝาหลังเป็นพื้นผิวแบบด้านครับสัมผัสแล้วก็ไม่เป็นรอยนิ้วมือนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ครับ Infinix ถ้าเป็นตัว 4G จะมีคำว่า Infinix อย่างเดียวเนาะถ้าเป็นตัว 5G ก็เป็น Infinix 5G ครับผมตัวขอบเครื่องนะครับก็เป็นพื้นผิวแบบมันวาวนะครับเพื่อนๆเหมือนกันเลยเพิ่มเสียงลดเสียงสแกนลายนิ้วมือพอร์ตเชื่อมต่อนะครับผมก็เหมือนกันเป๊ะเลยลำโพง USB Type C ไมค์สนทนาแจ็ค 3.5 ครับแล้วก็ตำแหน่งของตัวถาดใส่ซิมก็เนี่ยครับเหมือนกันเป๊ะเลย แต่ว่าตัว 5G เนี่ยจะขยับขึ้นไปนิดนึงเนาะตัว 4G จะ ต่ำลงนิดนึงนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ด้านบนครับเป็นลำโพงตัวที่ 2 ก็ Sound by JBL เหมือนกันครับ เสียงทั้งคู่เนี่ยผมฟังแล้วนะไม่ได้ต่างกันมากเลยนะครับเพื่อนๆทั้งคู่เนี่ยให้เสียงมาดีเหมือนกันเลยนะครับในเรื่องตัว ด้านของตัวเสียงลำโพงของเขานะครับก็คือเสียงดีทั้งคู่เลยเนาะในเรื่องตัวลำโพงของเขา ส่วนดีไซน์หน้าจอทั้งคู่นะครับได้กล้องหน้าเจาะรูตำแหน่งที่เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับเพื่อนๆไซส์หน้าจอก็ขนาดเดียวกันเนาะขนาดหน้าจอเนี่ยจะอยู่ที่ 6.78 นิ้วนะครับ ทั้งคู่ได้ความละเอียดมาเป็น Full HD Plus และที่สำคัญมาพร้อมกับหน้าจอ refresh rate สูงอยู่ที่ 120 Hz เหมือนกัน แล้วยังไม่พอครับ ทั้งคู่เนี่ยเราสามารถที่จะเลือกในส่วนตัวอัตรา refresh rate เนี่ยได้เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆเลื่อนมาที่อัตรา refresh rate หน้าจอเนาะ เพื่อนๆเลือกลงมานะครับผม ก็นี่ครับ มี 120 Hz มี 90 Hz มี 60 Hz แล้วก็มีสล็อตอัตโนมัตินะครับผม ก็คือเลือกได้แบบ 4 แบบเลยเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ ถ้าถามว่าหน้าจอมันต่างกันไหมสำหรับตัวผมเองแล้ว จากที่ได้ใช้งานมาจากที่ได้สัมผัสมาผมว่าไม่ต่างกันเลยนะ สีสันการแสดงผลต่างๆ ก็สีสวยสีสดเหมือนกันครับ ในส่วนตัวหน้าจอของเขา feeling ในการ touch ก็ดีเหมือนกันจอ 120 Hz เหมือนกันนะครับเพื่อนๆ ตัวหน้าจอทั้งคู่สู้แสงแดดได้ดีไหมถามว่าสู้ได้ไหมผมว่าสู้ได้นะครับเพื่อนๆ แต่ว่าเวลาเราออกในที่กลางแจ้งเนี่ยเราต้องปรับตัว แสงหน้าจอเนี่ยขึ้นมาสักประมาณนี้ครับเพื่อนๆจะเห็นได้ชัดเจนเนาะแต่ถ้าเราปรับกลางหลอดปุ๊บผมว่ามันจะอมมืดไปนิดนึงนะครับ เนี่ยถ้ากลางหลอดมันก็จะประมาณนี้ มันจะอมมืดไปนิดนึง ถ้าเอาแบบให้มันชัดเจนพอดีก็สักประมาณ 70-80%นะครับ ประมาณนี้เนี่ยโอ้โหแจ่มเลยนะครับ สีสันก็สวยงามดีครับ แสดงผลออกมาได้สวยสดดีในส่วนตัวหน้าจอของเขานะครับ แทบจะไม่ได้มีอะไรต่างกันเลย จากที่ผมได้สัมผัสนะ feeling ในการ touch ก็เหมือนกันดี panel หน้าจอก็เหมือนกัน จอ 120 Hz เหมือนกัน ขนาดหน้าจอก็ 6.78 นิ้วเหมือนกันครับผม แล้วก็ในส่วนตัวชิปประมวลผลของเขาล่ะอันนี้คือจุดต่างนะครับในเรื่องตัวชิปประมวลผลของเขาสำหรับตัว Infinix Note 30 ตัวที่รองรับ 4G นะครับ มาพร้อมกับ CPU ที่เป็นของ MediaTek Helio G99 ครับ เป็นชิป 6 นาโนเมตรเหมือนกัน ก็ตัวนี้นะครับผม test คะแนน AnTuTu ออกมาแล้วได้ในระดับ 400,000 นะครับเพื่อนๆนะทะลุ 400,000 เหมือนกันเนาะเนี่ยครับประมาณนี้นะครับผมก็จากได้ใช้งานมาก็ถือได้ว่าตัวชิปเนี่ยเป็นชิปตัวแรงครับเพื่อนๆเล่นเกมอะไรต่างๆ ก็คือทำออกมาได้ดี ใช้งานต่างๆทำออกมาได้ดีครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าตัวเกม ROV ให้เพื่อนๆดูหน่อยแล้วกันนะครับ สำหรับตัว Infinix Note 30 ที่รองรับ 4G นะครับเพื่อนๆ ตัวนี้เนี่ยจากที่ผมได้ลองแบบ test แบบต่อเนื่องเลยนะ 1 ชั่วโมง แล้วก็ดูในเรื่องการกินตัวพลังงานของเขานะครับ ตัว Infinix Note 30 4G เนี่ยจะทำได้ดีกว่า Infinix Note 30 ที่รองรับ 5G นะครับ ในเรื่องของการกินพลังงานเนาะ test 1 ชั่วโมงใช้แบตเตอรี่ไปประมาณ 15%นะครับเพื่อนๆ ก็เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาเป็นตัวที่รองรับ 4G เนาะถ้าตัว 5G มันก็อาจจะกินเยอะกว่านะครับ ก็ตัวนี้นะครับตัวเกม ROV ตัวภาพ HD เนี่ยเปิดสูงมากได้ การแสดงผลเปิดได้แค่สูงนะครับ ดันไปสูงมากไม่ได้นะครับ แล้วก็ Particle เนี่ยปรับสูงมากได้ ตั้งค่าสนามรบก็เปิดได้แบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆเอฟเฟกต์หมอกเนี่ยก็เปิดได้นะครับผม นี่คือตัวเกม ROV นะครับสำหรับตัว Infinix Note 30 4G อ่ะเดี๋ยวให้ดู PUBG Mobile ต่อครับ ก็จะมีเนี่ยครับการเร่งหน่วยความจำเพิ่มความเร็วให้นะครับเพื่อนๆมีมาให้ครบเลย ก็คือการแสดงผลก็เต็มหน้าจอทุกสัดส่วนครับ แล้วตำแหน่งตัวกล้องอยู่ในตำแหน่งที่โอเคมากๆเลยนะครับ เป็นตำแหน่งที่ผมชอบเนาะแล้วก็หน้าจอใหญ่ขนาดเท่ากันทำให้เวลาเราเล่นเนี่ยมันเหมาะต่อการเล่นเกมครับ เป็นสมาร์ทโฟนที่แบบทำออกมาเพื่อการเล่นเกมเลยนะครับสำหรับเจ้า Infinix Note 30 Series ครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว 4G ไม่ว่าจะเป็นตัว 5G ทั้งคู่เนี่ยเล่นได้ดีเหมือนกันเลยนะครับ โอเค เข้าเกมมาแล้วครับผม นี่คือ feeling ในการเข้าเกมนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูตั้งค่ากราฟิกหน่อยแล้วกันนะครับ ตั้งค่ากราฟิกของเขานะครับสำหรับตัว MediaTek Helio G99 นะครับ ปรับสุดได้ที่ HD frame rate ได้ที่สูง สมดุล frame rate เด้งไป Ultra ดี frame rate อยู่ที่ Ultra นะครับ Gyro ใช้งานได้ดีไม่มีหน่วงครับสำหรับการเล่นเกม PUBG Mobile นี่คือตัว Infinix Note 30 4G นะครับ ตัว MediaTek Helio G99 สำหรับ feeling ในการเข้าเกมให้เพื่อนๆดูเนาะ ในส่วนของตัวเซนเซอร์ให้เพื่อนๆดูหน่อยแล้วกัน อย่างที่ผมพูดไปครับว่าตัว gyroscope เนี่ยใช้งานได้ดีนะสำหรับการเล่นเกมก็คือทำงานออกมาได้ดีเลยครับ ไม่มีหน่วงเลย นี่คือตัวที่รองรับ 4G นะครับเพื่อนๆ ในส่วนของตัวฟีเจอร์ตัว X Arena หรือว่าตัวนี้นะครับเขาก็จะเป็นตัวที่แอปที่แบบรวบรวมแอปเกมของเราไว้นะครับ เพื่อนๆก็จะมีตัว Darling Engine นะมีมาให้ใช้งานนะครับ ทั้งคู่มีเหมือนกันเลยนะตัว 4G ตัว 5G นะครับ แล้วตรงตั้งค่าตรงนี้ก็จะมีตัวฟีเจอร์นะครับการชาร์จแบบบายพาสมาให้ด้วย ก็คือการชาร์จแบบส่งกระแสไฟเข้ามาที่เมนบอร์ดโดยตรงเลยไม่ผ่านตัวแบตเตอรี่นะครับ ทั้งคู่มีมาเหมือนกันนะครับ การใช้งานการเล่นเกมตรงนี้มีเหมือนกันเลยเดี๋ยวผมลองเข้าตัวเกมในตัว Note 30 5G ให้เพื่อนๆดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตัว CPU ของเขานะครับจะเป็นตัว MediaTek Dimensity 6080 ครับ เป็นชิป 6 นาโนเมตรเหมือนกัน ก็แน่นอนครับ ถ้าถามว่าตัวไหนใหม่กว่า ก็ตัว 5G นะครับ เป็นชิปตัวใหม่กว่า ให้เพื่อนๆดูคะแนน AnTuTu นะครับ ตัวคะแนน AnTuTu จะเยอะกว่านิดนึงนะครับเพื่อนๆเนี่ยได้ 404,000 นะครับผม ก็เอาเป็นว่ามันไม่ได้มีนัยยะเนาะ เพราะว่าตัวเลขเนี่ยทะลุ 400,000 เหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองเข้าตัวเกม ROV ให้เพื่อนๆดูว่า feeling ในการเข้าเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ในเรื่องตัวฟีเจอร์การเร่งหน่วยความจำเพิ่มความเร็วก็มีมาให้เหมือนกันเป๊ะเลย การแสดงผลก็เต็มหน้าจอทุกสัดส่วนครับ เพราะว่าหน้าจอเนี่ยไซส์เดียวกันนะครับผมลำโพงก็เป็นลำโพงคู่ที่เสียงดีทั้งคู่ครับ เสียงดีทั้งคู่อันนี้ผมชมเลยครับ Infinix เขาให้มาแบบแบบโอเคจริงๆเลยในเรื่องตัวเสียงลำโพงของเขานะครับสำหรับการตั้งค่ากราฟิกนะครับสำหรับตัว Dimensity 6080 นะครับผมตัวภาพ HD เปิดสูงมากได้ การแสดงผลเปิดสูงมากยังไม่ได้นะครับ ปรับได้แค่สูงเนาะแล้วก็ Particle เปิดสูงมากได้นะครับ ตั้งค่าสนามรบก็เนี่ยเปิดตัวนี้ได้นะครับ ก็คือตัวตั้งค่ากราฟิกเนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับเพื่อนๆ ปรับได้เหมือนกันเนาะ feeling ในการเล่น ก็ภาพรวมผมว่าดีทั้งคู่เลยนะ frame rate นิ่งๆเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับการเล่นเกมตัว ROV เดี๋ยวเรามาดู PUBG Mobile ต่อครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับผม การเร่งหน่วยความจำเพิ่มความเร็วก็มีมาให้เลยนะครับมีมาให้เราใช้งาน เป็นมือถือที่ทำออกมาเพื่อการเล่นเกมนะครับจอ 120 เฮิร์ตซ์นะราคานี้ โอ้โหแบบโคตรคุ้มเลยครับเพื่อนๆ เนี่ยลำโพงแบบเป็นลำโพงคู่เสียงรายละเอียดครบดีชัดเจนดีมากครับ โอเคครับผมนี่คือ feeling ในการเข้าเกมตัว PUBG Mobile นะครับเร็วไหมผมว่าถือว่าเร็วนะพอๆกันเลยเนาะ ก็ตั้งค่ากราฟิกของเขานะครับผม Dimensity 6080 ครับปรับสูงสุดได้ที่ HD frame rate ได้ที่สูงนะครับปรับลงมาสมดุล frame rate เด้งไป Ultra ปรับลงมาดี frame rate อยู่ที่ Ultra นะครับ gyroscope ใช้งานได้ดีครับไม่มีหน่วงก็ใช้งานได้โอเคดีเนาะในเรื่องการเล่นเกมนะครับตัวเกม PUBG Mobile ให้เพื่อนๆดูเซ็นเซอร์เหมือนกันครับ ตัวเซ็นเซอร์ก็ให้มาครบเนาะ เหมือนกันเลยนะครับผมในส่วนตัวเซ็นเซอร์เนี่ยก็คือใช้งานได้เหมือนกันเลยเอาเป็นว่า CPU เนี่ยถ้าพูดถึงประสิทธิภาพในการเล่นเกมแล้ว ผมว่าพอๆกันนะครับเพื่อนๆเอาจริงๆการควบคุมความร้อนเอ่ยตัว frame rate เอ่ยความลื่นไหลความ smooth เอ่ยตัว 4G ตัว 5G จากที่ผมได้สัมผัสนะอันนี้อ้างอิงจากตัวผมนะครับก็คือแทบจะไม่ต่างกันเลยแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ตัว Infinix Note 30 ที่รองรับ 4G หรือว่าตัวเริ่มต้นของเขาเนี่ยตัวชิป G99 เนี่ยครับจะได้เปรียบก็คือในเรื่องของการกินพลังงานเนาะเขาก็จะกินพลังงานน้อยกว่าตัว Infinix Note 30 5G ที่เป็นตัว Dimensity 6080 อยู่นะครับนิดนึงไม่ได้ต่างกันเยอะแต่ว่าจะประหยัดกว่านิดนึงนะครับในเรื่องการจัดการพลังงานเนาะเพราะว่าการจับสัญญาณของเขาเนี่ยมันแค่รองรับแค่ 4G นะครับเพื่อนๆส่วนตัว 5G เนี่ยก็จะกินเยอะหน่อยนะครับผมอันนี้คือในเรื่องตัวความแรงของเขานะครับถ้าพูดถึงการใช้งานทั่วไปโซเชียลมีเดีย Facebook TikTok อะไรต่างๆโอ้โหใช้งานได้ลื่นอยู่แล้วครับสลับไปมาระหว่างแอปก็ทำออกมาได้ดีการเล่นเกมผมว่าทั้งคู่เนี่ยทำออกมาได้ดีพอๆกันเลยนะครับผมก็มาพร้อมกับแรม8 กิกที่มีตัวฟีเจอร์แรมพัดบวกแรมเพิ่มได้อีก8 กิกก็อัพสูงสุดอยู่ที่16 กิกเลยเนาะในเรื่องตัวแรมของเขานะครับทั้งคู่เนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับผมแล้วก็ตัวหน่วยความจำก็มี2ขนาดให้เลือกครับ128 กิก256 กิกเหมือนกันครับผมแล้วก็ในส่วนการใช้งานตัวกล้องนะครับสำหรับตัว Infinix Note 30 4G มาพร้อมกับกล้องหน้าเซลฟี่ความละเอียดอยู่ที่16 ล้านนะครับกล้องหลังจะเป็นกล้องหลัง3เลนส์มีความละเอียดหลักอยู่ที่64 ล้านอีกตัวหนึ่งจะเป็นเลนส์ความละเอียด2ล้านแล้วก็มี AI เลนส์มาให้ใช้งานนะครับในส่วนตัว UI การใช้งานนะทั้งคู่เนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับเพื่อนๆภาพยนตร์วิดีโอ AI Cam โหมด Beauty บุคคลโหมดประสิทธิภาพในที่มืดแล้วก็โหมดฟีเจอร์อื่นๆตรงนี้เนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับผมในเรื่องตัวการถ่ายภาพของเขานะครับสำหรับตัว Infinix Note 30 5G เนี่ยเขาก็มาพร้อมกับกล้องหน้าเซลฟี่ความละเอียด16 ล้านเหมือนกันครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยกล้องหลังของเขาจะมีความละเอียดหลักอยู่ที่108 ล้านแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นความละเอียด2ล้านแล้วก็มีเลนส์ AI มาให้นะครับเพื่อนๆแต่ว่าตัวนี้จะได้ความละเอียดหลักเนี่ยมาเยอะกว่านะครับผมตัวโหมดการใช้งานก็อย่างที่ผมพูดไปครับให้เพื่อนๆดูก็คือ ภาพยนตร์วิดีโอ AI Beauty รูปบุคคลโหมดประสิทธิภาพในที่มืด แล้วก็โหมดอื่นๆเนี่ยฟีเจอร์การใช้งานเหมือนกันเลยครับเพื่อนๆ ก็คือแบบ ผมว่าตัวฟีเจอร์การใช้งานตัวกล้องเนี่ยให้มาครบเหมือนกันนะครับ แล้วการถ่ายภาพล่ะถ่ายออกมาเป็นยังไงบ้างการถ่ายภาพถ่ายออกมานะครับ ก็ถ้าพูดถึงถ้าเราอยากจะได้แบบภาพที่มันละเอียดแบบเต็มๆ ผมว่าตัว 108 ล้านเนี่ยจะถ่ายแล้วผมว่าเก็บรายละเอียดได้ชัดเจนกว่าเนาะแต่ถ้าพูดถึงการใช้งานทั่วไป ผมว่ามันก็ไม่ได้ต่างกันถึงแบบนัยยะสำคัญมากนะครับเพื่อนๆถ่ายภาพออกมาแล้วก็เนี่ยครับดูดีได้พอๆกันนะครับผมในเรื่องตัวการถ่ายภาพของเขานะครับ ผมว่าไม่ได้ต่างกันมากครับ อันนี้จากใจจริงนะจากที่ได้สัมผัสมาเนาะก็คือใช้งานได้ดีทั้งคู่นะครับในเรื่องตัวกล้อง แต่ถ้าใครที่แบบได้ใช้งานความละเอียดเยอะๆก็ 108 ล้านก็น่าจะดีกว่านะครับในตัว Note 30 5G ครับผม ในส่วนของตัวแบตเตอรี่ครับทั้งคู่มาพร้อมกับความจุแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมเหมือนกันนะครับแล้วก็มาพร้อมกับหัวชาร์จที่เป็นชาร์จไว 45 วัตต์ All Round Fast Charge ครับเป็นยังไงบ้างสำหรับการชาร์จจากที่ได้ใช้งานมานะแบตเตอรี่ความจุ 5,000 มิลลิแอมก็เป็นความจุที่โอ้โหเยอะอยู่แล้วเนาะแล้วใช้งานได้ทั้งวันแบบเพียงพอแน่นอนครับสำหรับตัว Infinix Note 30 ที่รองรับ 4G นะครับแบต 5,000 ของเขาเนี่ยใช้งานถ้าถามว่ามันต่างกันมากไหมถ้าทั้งคู่แบบ 100% เท่ากันแล้วมาใช้แบบไปพอๆกันเนี่ยผมว่าตัวที่รองรับ 4G เนี่ยจะใช้งานได้ยาวนานกว่านะครับเพราะว่าหนึ่งแหละเขารองรับแค่ 4G แล้วก็การใช้งานในด้านอื่นๆเนี่ยผมว่าตัวชิปตัว 4G ของเขาเนี่ยมันก็จะทำให้แบบประหยัดพลังงานเนาะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยชาร์จนะครับจากที่ผมได้ทดลองชาร์จ 0 จนถึง 100 มาตัว 4G เนี่ยจะชาร์จได้เร็วกว่าประมาณ 10 กว่านาทีนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ตัวแบตเนี่ยก็อึดกว่านิดนึงนะครับผมส่วนตัว 5G ก็ถามว่าทั้งคู่มันใช้งานได้นานไหมได้ก็ได้นานนะครับแต่ว่าตัว 4G เนี่ยจะทำออกมาได้ดีกว่า แต่ว่าตัว 5G ก็อย่างที่เราทราบเลยครับการจับสัญญาณ 5G เนาะเราได้ความเร็วความแรงมามันก็ต้องแลกมาด้วยกับพลังงานนะครับแล้วก็เวลาชาร์จตัว 5G เนี่ยจะชาร์จช้ากว่าประมาณ 10 นาทีจากที่ผมได้ test มานะครับเพื่อนๆสำหรับการชาร์จ0จนไปถึง 100 นะครับผมก็ประมาณนี้นะแต่ว่าทั้งคู่นะครับก็เพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนครับสำหรับตัวแบตเตอรี่ความจุ 5,000 มิลลิแอมของเขานะครับแล้วก็ฟีเจอร์ตัวการชาร์จแบบบายพาสทั้งคู่ก็มีมาให้ใช้งานเหมือนกันครับสำหรับคอเกมที่เอามาไว้เล่นเกมแล้วก็ปล่อยบอทนะครับผมในเรื่องตัวฟีเจอร์การใช้งานตัวแบตเตอรี่ของเขานะครับลำโพงเป็นลำโพงคู่โดย JBL ครับแล้วก็การเชื่อมต่อตัวสัญญาณ Wi-Fi รองรับ 2.4 GHz 5 GHz การเชื่อมต่อตัวสัญญาณอินเทอร์เน็ตผ่านซิมก็แน่นอนครับตัว 4G ตัว 5G อันนี้คือต่างกันอยู่แล้วเนาะ Android ก็เป็น Android เวอร์ชัน13 เหมือนกันนะครับเพื่อนๆก็เป็นยังไงบ้างเมื่อพูดมาถึงขนาดนี้แล้วสำหรับตัวผมเองนะครับผมขออนุญาตแนะนำแบบนี้แล้วกันถ้าเพื่อนๆคนไหนอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็มีงบประมาณแบบจำกัดเนาะอยากได้มือถือที่เอามาไว้เล่นเกมแบบลื่นๆมีงบสักประมาณ5,000 ปลายๆ ก็ผมว่าตัว Infinix Note 30 4G ตัวเริ่มต้นเนี่ยก็โอ้โหเป็นอะไรที่เหมาะมากๆ เป็นอะไรที่คุ้มมากๆอยู่แล้วครับ เพราะว่าสเปคก็แรงราคาก็ดี ถ้าเพื่อนๆซื้อในช่องทางออนไลน์บางช่วงบางจังหวะเนี่ยโอ้โหได้ในราคาแบบ 5,000 ต้นๆเองนะครับ ก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยเนาะสำหรับตัวที่รองรับ 4G นะครับ แล้วก็แน่นอนถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยู่ในแบบเฮ้ยสัญญาณ 5G เข้าถึงแล้วอยากได้ตัว มือถือที่มันแบบจับสัญญาณ 5G ได้ดาวน์โหลดอะไรแรงๆเร็วๆเนี่ยตัว 5G ตัวนี้ก็แน่นอนครับเพิ่มตังไปอีก 1,500 บาท ถามว่าคุ้มไหมก็ได้จับสัญญาณ 5G ก็คุ้มแน่นอนครับ แล้วก็ชิปเป็นชิปตัวใหม่เนาะถามว่ามันแตกต่างกันมากไหมก็จากที่ได้สัมผัสอาจจะไม่ได้แตกต่างกันมาก แต่ว่าก็รู้ไว้ว่าเฮ้ยตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัว Dimensity 6080 นะ เป็นตัวใหม่นะอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เงิน 1,500 บาทก็เอาเป็นว่าซื้อ 5G แล้วกันนะครับผมก็ได้ใช้งานตัว 5G ที่มันเป็นสัญญาณใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับก็คิดไปแบบนั้นมันก็ผมว่าตัว 5G เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่คุ้มเหมือนกันครับผมแต่ถ้าคนไหนที่งบจำกัดจริงๆ มีงบประมาณ 5,000 ไปลายๆผมว่าตัว Infinix Note 30 4G เนี่ยตัวเริ่มต้นคุ้มมากๆเลยครับผมดีไซน์อื่นๆก็แน่นอนครับเหมือนกันเนาะใกล้เคียงกันนะครับไม่มีอะไรต่างกันมากครับทั้งคู่ก็ตัวกล่องเนี่ย packaging ก็ทำออกมาเป็นตัว collab กับทางตัวเกม ROV นะครับแต่ว่าตัวสีจะต่างกันนะถ้า 4G เนี่ยเขาจะเป็นเขียวขาวแต่ถ้าตัว 5G เนี่ยจะเป็นดำขาวแบบนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยจะแบบนี้เนาะแล้วเวลาเราดูความจุของเขานะครับเพื่อนๆหรือว่าดู storage เนี่ยเพื่อนๆจะดูได้จากตรงนี้ครับ เนี่ยครับ128 gig storage แล้วก็เนี่ยครับ256 gig storage นะครับผมดูความต่างตรงนี้เนาะสำหรับตัวความจำของเขานะครับหรือไม่ก็ดูในโทรศัพท์ก็ได้ครับ ให้เพื่อนๆเข้ามาเช็คตรงนี้ครับเข้ามาที่ตั้งค่าแล้วก็เลื่อนมาตรงที่โทรศัพท์ของฉันครับแล้วก็ดูตรงนี้ครับความจุรอมเนี่ยครับผมถ้าคนไหนอยากจะเพิ่มแรมตรงนี้ก็ปรับได้เนาะว่าจะเอาแรมเท่าไหร่นะครับ3 กิก5 กิก8 กิกก็อยู่ตรงนี้นะครับผมโอเคครับคลิปนี้มาเปรียบเทียบพูดคุยให้ฟังประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ขออนุญาตย้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วกันถ้าเพื่อนๆคนไหนอยู่ต่างจังหวัด5G อาจยังเข้าไม่ถึงแล้วอยากได้มือถือที่แบบราคาสุดคุ้มมีงบประมาณแบบเฮ้ยไม่เกิน 6,000 ผมว่าตัวเริ่มต้นของตัว Infinix Note 30 4G เนี่ยก็โอ้โหน่าสนใจมากๆแล้วก็โคตรคุ้มเลยครับเพื่อนๆจริงๆบอกเลยโคตรคุ้มเลยตัวนี้เนี่ย สเปคก็ดีการใช้งานต่างๆเนี่ยโอเคมากๆครับจากที่ได้สัมผัสมาโอเคครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่ดูอยู่หรือว่ากำลังตัดสินใจอยู่แล้วกันไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ